ดวงสำหรับคนที่เกิดในราศีกุมภ์ในช่วงเดือน ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มี Wheel of Fortune มีดวงของจักรพรรดิ มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงน่าทึ่งมากๆนะครับ ท่านมีโอกาสที่จะพลิกชีวิตได้ พบกับความสำเร็จ พบกับความมั่นคง มีทรัพย์สิน มีรายได้ มีเงินจำนวนมากมายมหาศาล และที่สำคัญนะครับ ชีวิตลงตัวสมบูรณ์แบบมากๆนะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงคนที่เกิดในราศีกุมภ์จะเป็นอย่างไร ไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีกุมภ์ในช่วงเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะนะครับ โอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่าน ก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดู หรือไม่ก็หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีกุมภ์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีกุมภ์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีกุมภ์ก็เข้ามาดูได้เหมือนกันนะครับ ดูเปรียบเทียบดูแล้วเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปปรับใช้เป็นแนวทางของชีวิตนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูกันว่าดวงของคนที่เกิดในราศีกุมในช่วงเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรัก ปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่ง คือเรื่องของการงานเส้นทางอาชีพการงานแนวทางการงานแนวทางชีวิตเป็นอย่างไร มาดูทาโร่ใบที่หนึ่งในส่วนนี้กันนะครับ เป็น สิบไม้เท้านะครับ งานมาก่อนโดดเด่นสิบไม้เท้าคือ งานที่ดีที่สุดในตำแหน่งของทั่วๆไป เป็นผู้บริหารก็สุดยอด เป็นคนทำงานส่วนตัวก็ดีเยี่ยม เป็นลูกจ้าง เป็นพนักงานก็ดีเหมือนกันนะครับ คือมีโอกาสที่จะได้เติบโตขึ้น มีโอกาสที่จะได้รับผิดชอบงานที่สำคัญสำคัญแล้วก็พัฒนาการต่อเนื่อง มีความรุ่งเรืองขึ้นมาแบบเต็มที่ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ หรือว่าคนที่ทำงานส่วนตัว มีอาชีพอิสระ ก็ยังมีโอกาสดีในการที่จะได้ รับสิ่งที่ดีๆกลับคืนมาเป็นผลตอบแทนเป็นนู่นนี่นั่นที่ดีขึ้นนะครับก็จะทำให้อาชีพการงานของคนราศีกุมดีขึ้นมากเป็นพิเศษในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ ประการต่อมา เราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับพี่น้องชาวราศีกุมครับ Wheel of Fortune คือกงล้อของโชคลาภโชคชะตาที่ดี โชคลาภวาสนา ที่จะหมุนเข้ามาพลิกเปลี่ยนชะตาชีวิต ของชาวราศีกุมให้พ้นจากปัญหาให้พ้นจากสถานการณ์ที่ไม่ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะพลิกชีวิตไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมการงานของท่านจะเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นเปลี่ยนแปลงชีวิตก้าวหน้ารุ่งเรืองได้ดีมากด้วยนะครับนั่นหมายความว่าโอกาสด้านอื่นๆก็จะตามเข้ามาคนที่ตกต่ำคนที่ล้มเหลว คนที่พบแต่ความผิดหวังซ้ำซากจำเจมาเกี่ยวกับเรื่องของการงาน มีแนวโน้มสูงมากที่ท่านจะสามารถพลิกตัวเองได้ฟื้นฟูกลับมาได้ แล้วก็เดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับชาวราศีกุมนะครับเพราะฉะนั้น ท่านที่มีโอกาสเข้ามาฟังคลิปนี้มาดูคลิปนี้ก็เริ่มต้นมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองเพื่อที่ท่านจะได้สลัดพ้นจากความล้มเหลวสร้างโอกาสให้กับตัวเองสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองจะมากจะน้อยก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับเราจะส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยวิถีชีวิตที่ มั่นคงขึ้นเปลี่ยนแปลงตัวเองก้าวไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่ สามนะครับเป็นสองถ้วยนะครับนี่เป็นเรื่องของความสามัคคีความสมานฉันท์ ความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับเป็นคนสองฝ่ายคนสองหน่วยงานหรือว่าองค์กรต่างๆที่เราไปติดต่องาน ไม่ว่าจะในระดับใดก็ตามนะครับยังมีความเข้าใจซึ่งกันและกันยังมีความเห็นใจซึ่งกันและกัน แล้วก็มีโอกาสที่จะร่วมมือกันเพื่อสร้างอาชีพการงานให้มีความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับนี่คือคนหลายๆส่วนที่เข้ามาถามร่วมกัน ถ้าเข้าใจซึ่งกันและกันสามัคคีกันปรองดองกันทำงานร่วมกันมีทิศทางที่ดีขึ้นมีอะไรที่ไม่เข้าใจก็ปรึกษาหารือกันด้วยความเข้าใจที่ดี ก็จะเป็นส่วนสำคัญนะครับโดยเฉพาะในช่วงส่งท้ายปีนี้นะครับชาวราศีกุมภ์จะมีโอกาสในส่วนนี้ค่อนข้างที่จะดีเป็นพิเศษด้วยนะครับเข้าใจการปรึกษาหารือเรียนรู้พัฒนาก็จะเป็นบทบาทที่สำคัญที่จะส่งให้ อาชีพการงานของชาวราศีกุมภ์นั้นเปลี่ยนแปลงก้าวหน้าและก็มีความมั่นคงต่อไปได้นะครับต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สองคือ เรื่องของการเงินแนวทางการเงินของชาวราศีกุมภ์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งนะครับเป็นราชินี เหรียญนะครับราชินีเหรียญคือราชินีของความมั่นคง ในเรื่องของการเงินนะครับมาในช่วงเวลาที่ดีมากสำหรับคนที่รอคอยเงินมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่องานการค้าขายการเจรจาธุรกิจการเงินทั้งหลายทั้งปวงมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จนะครับอันนี้เส้นทางของการเงินก็จะดีมากมีรายได้มีการดูแลรับผิดชอบบริหารการเงินที่มีความสำคัญและก็จำนวนเยอะๆเข้ามาด้วยนะครับสุภาพสตรี ชาวราศีกุมภ์โดดเด่นมากทีเดียวนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้โดยเฉพาะเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยนะครับอาจจะเชื่อมโยงไปถึงจุดอื่นๆงานเงินและความรักด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นดวงของ จักรพรรดินะครับนี่ก็สุดยอดนะครับสุดยอดของดวงของสุภาพบุรุษเป็นผู้นำเป็นผู้ที่มีความ รู้ความสามารถมีประสบการณ์มีความพร้อมที่จะสร้างอาชีพตัวเองให้เกิดความมั่นคงต่อไปและก็มีโอกาสดีไม่มาก มากๆทีเดียวนะครับในเรื่องของรายได้การเงินที่จะหมุนเข้ามาจะได้รับเงินจำนวนเยอะได้มาแบบมีความมั่นคงได้มาแบบมีอนาคตที่สดใสมาจากการงานมาจาก อะไรที่มันจะเปลี่ยนแปลงพลิกชีวิตได้แบบมีความมั่นคงต่อไปรวมทั้งการเจรจาการขอความช่วยเหลือเรื่องของสถานการณ์เงินจากผู้ใหญ่ ท่านก็มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จได้ดี มากเหมือนกันนะครับนี่คือจุดเปลี่ยนที่น่าจับตามองเส้นทางของการเงินของคนที่เกิดในราศีกุมภ์มั่นคงมากๆนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็น justice เป็นเรื่องของนิติกรรมเป็นเรื่องของสัญญาเป็นเรื่องของการเจรจาการต่อรองการแก้ไขข้อผิดพลาดในเรื่องของเงินเงินทองให้กลับมาดีได้นะครับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาที่ไม่เป็นธรรมที่ไม่ถูกต้อง ในช่วงเดือนธันวาคมท่านก็ยังสามารถที่จะเข้ามาจัดการปัญหาต่างๆเหล่านี้รวมทั้งการเจรจาใหม่ๆการทำสัญญาใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็มีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สามคือเรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาวราศีกุมจะมีเส้นทางความรักเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีมาดูกันนะครับมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นสิบเหรียญนะครับสิบเหรียญคือความมั่นคงในเรื่องของการเงินรายได้และก็มีแผนงานที่ดีๆและมีความเข้าใจซึ่งกันและกันในครอบครัวและความรักด้วยนะครับนี่สิบเหรียญเป็นการวางแผนการจัดการการบริหารที่มีความรักเป็นส่วนสำคัญด้วยนะครับไม่ว่าจะลงทุนจะทำอะไรจะสร้างอะไรต่อจากนี้ไป เป็นการคิดร่วมกันสองฝ่ายสองคนคนที่มีความเข้าใจซึ่งกันและกันไม่ใช่ว่าทำจำทำตามใจตัวเองไม่ใช่คิดคนเดียวทำคนเดียวนะครับแต่ว่าเป็นการร่วมมือกันแล้วก็สร้างโอกาสที่ดีๆงานดีขึ้นการเงินดีเยี่ยมความรักความเข้าใจที่ดีต่อกันก็จะตามมาด้วยนะครับนี่เป็นจุดที่ดีสำหรับครอบครัวและความรักนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสี่ดาบนะครับสี่ดาบอาจจะเป็นเพียงอุปสรรค หนึ่งเดียว ในวงจรตั้งแต่งานเงินและก็มาถึงเรื่องของความรักนะครับที่เราเห็นว่าสี่ดาบเข้ามามาแทรกมาเป็นตัว แปรบ้างให้เราได้เรียนรู้ได้พัฒนาได้เข้าใจเรื่องของดวงมากขึ้นนะครับสี่ดาบคือการเราจะทำอะไรด้วยความรอบคอบนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่จะทำงานการสร้างงานสร้างอาชีพต่างๆการปรึกษาหารือการการวางแผนร่วมกันนะครับก็ควรที่จะมี ความรอบคอบด้วยรวมทั้งอาจจะมีปัญหาสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่บ้างสำหรับชาวราศีกุมนะครับแต่ว่าเป็นสุขภาพในช่วงเวลาของการฟื้นฟูไม่ใช่ว่าจมดิ่งลงไปสู่จุดที่มันตกต่ำแต่ว่าเป็นการฟื้นฟูเพื่อให้ กลับคืนมาแข็งแรงมั่นคงต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวท่านเองไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวคนที่ท่านรักและห่วงใยก็มีโอกาสนะครับคนที่เจอปัญหามาก็เริ่มฟื้นฟูกลับมามีความแข็งแรงต่อไปในอนาคตนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามสำหรับเรื่องของความรักนะครับเป็น The World โอกาสใหม่ๆมีเข้ามาตลอดนะครับสำหรับคนที่รอคอยความรักนะครับรอคอยโอกาสดีๆรอคอยคนรักของท่านที่อาจจะอยู่ไกลอยู่แดนไกลกันอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศการติดต่อกันผ่านสื่อต่างๆรอคอยกันมาในระยะที่มันนานพอสมควรในความรู้สึกของตัวเรานะครับ ในช่วงเดือนธันวาคมก็คือการที่เราจะมีบรรยากาศใหม่ๆบรรยากาศที่ดีขึ้นมีความลงตัวมีความเข้าใจมีการที่เราจะต้องทำอะไรที่มันดีขึ้นต่อไปในเส้นทางของความรักนะครับคนที่เราคอยความรักจะสมหวังสร้างอนาคตสร้างโอกาสและสร้างสิ่งที่ดีให้กับครอบครัวและความรักของท่านก็จะมั่นคงต่อไปนะครับเราจะมาดูเรื่องที่สี่คือเรื่องของโอกาสทิศทางแนวทางการแก้ไขปัญหา หรือว่าอุปสรรคอะไรจะมีหรือไม่เรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นเด็กถือเหรียญนะครับก็เป็นเรื่องที่ดี บรรยากาศดีมุ่งมั่นสร้างอาชีพการงานลูกหลานบริวารเติมเต็มในส่วนนี้เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินรายได้สิ่งดีๆเข้ามาก็จะเป็นจุดที่มีอนาคตที่ร่วมกันมีกิจกรรมมีความร่าเริงมีความสมหวังตามเข้ามานะครับประการต่อมามาดูส่วนที่ สองเป็นเด็กถือไม้เท้านี่ก็เป็นจุดที่ดีมั่นคงมีลูกน้องมีลูกหลานมีบริวารที่เราจะช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันให้โอกาสให้การเรียนรู้พัฒนาเรื่องของอาชีพการงานเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจสู่อนาคตที่ดีขึ้นก็ยังเป็นบรรยากาศที่มีความเข้าใจมีมิตรภาพและก็มีสิ่งที่ดีๆตามมานะครับ ประการต่อมาเรามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสิบถ้วยนะครับสิบถ้วยคือความสมบูรณ์ความลงตัวความเข้าใจในเรื่องของงานการเงินความรักจะมีงานเลี้ยงในช่วงเดือนธันวาคมเข้ามาบ่อยบ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงแสดงความชื่นชมยินดีในความสำเร็จงานเลี้ยงที่มีกิจกรรมคนเข้ามาร่วมกันเยอะๆมีความสุขมีความสมบูรณ์มีความมั่นคงเข้ามาด้วยนะครับมีงานเฉลิมฉลองคนที่รอคอยโอกาสคำว่าแต่งงานจัดงานเลี้ยงมีโอกาสสูงมากในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการประกอบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีกุมในช่วงเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเราจะมองข้ามไปถึงปีหน้าได้อย่างไรหรือไม่มาดูกันนะครับ เป็นสี่ ไม้เท้านะครับมีโอกาสดีนะครับสำหรับคนที่รอคอยงานก็จะได้งานทำคนที่รอคอยโอกาสต่างๆก็จะมีตามเข้ามา รวมทั้งการเริ่มต้นใหม่ๆก็จะเข้ามาด้วยนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการงานเรื่องของการสร้างรายได้เรื่องของความรักเรื่องของการที่รอคอยโอกาสแล้วสมหวังแล้วก็มองไกลไปถึงอนาคตที่ดีมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ แบบนี้เรียกว่ารวยส่งท้ายปีดีทั้งเดือนแล้วก็เดินหน้าต่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความมั่นใจว่าชาวราศีกุมมีโอกาสที่ดีขึ้นเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีกุมในช่วงเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะพลิกเปลี่ยนชีวิตได้ดีมากๆจากจุดตกต่ำจากจุดล้มเหลวจากจุดที่ไม่ค่อยดีสามารถที่จะเติบโตพลิกโอกาสได้ก้าวหน้ามั่นคงรุ่งเรืองมีอำนาจวาสนามีบารมีมีความสมบูรณ์มีความมั่นคงต่อไปมีงานเข้ามาตลอดนอกจากนี้ยังมีคนเชื่อมั่นมีคนเชื่อถือมีความเข้าใจซึ่งกันและกันในการเส้นทางของการงานสร้างอาชีพร่วมกันได้เติบโตต่อไปแบบดีมากๆเลยนะครับเส้นทางของการเงินก็มีการที่จะได้รับเงินเข้ามาจำนวนเยอะๆกลายเป็นเศรษฐีได้มีเงินเป็นจำนวนล้านๆเข้ามาได้นะครับพี่น้องชาวราศีกุมผู้ใหญ่ให้โอกาสผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้การส่งเสริมเรื่องของการเงินการติดต่อการเจรจาเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จมีการทำสัญญาการเงินใหม่ๆเข้ามา ซึ่งจะส่งผลให้ชาวราศีกุมมีความมั่นคงขึ้นมาในเรื่องของการเงินที่ดีมากๆด้วยนะครับส่วนเส้นทางของความรักก็มีความสมบูรณ์มีความมั่นคงมีบรรยากาศที่ดีๆนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอาจจะมีบางคนที่มีสุขภาพไม่แข็งแรงบ้างอะไรบ้างแต่อย่างไรก็ตามก็อยู่ในช่วงเวลาที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่ดีขึ้นมีความมั่นคงต่อไปคนที่รอคอยความรักจะสมหวังนอกจากนี้ยังมีความเข้าใจซึ่งกันและกันมีแผนงานมีพัฒนาการที่ดีการลงทุนการทำงานการสร้างกิจการการทำอะไรต่างๆก็จะมีความเข้าใจซึ่งกันและกันมีความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับทิศทางแนวทางของท่านจะเติมเต็มด้วยคำว่าคุณค่าความหมายและก็ความสำเร็จที่เติมเข้ามาในช่วงเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานลูกน้องพนักงานลูกหลานบริวารต่างๆเข้ามาในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะรวมทั้งมีงานสำคัญสำคัญเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงงานแต่งงานอะไรต่างๆที่จะตามเข้ามาเพื่อยืนยันสิ่งที่จะมีความมั่นคงต่อไปรวมทั้งมีโอกาสที่จะได้มองไปไกลๆข้ามปีไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักพยากรณ์ดวงของพี่น้องที่เกิดในราศีกุมในช่วงเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาครบทั้งเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไข เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือไม่ก็จากหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขความสมหวังความมั่นคงรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนและมีความรักที่ดีเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ